สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ อยู่กับผมทีมงานวันนี้อยู่กับผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวัวที่มาจากแม่ละเมานะครับ แม่ละเมาเป็นวัว ติดเล่นะครับ เล่มั่นนะครับ มีประมาณสิบตัวนะครับ นี่นะครับ ส่วนวัวที่มาจากแม่สอดนะครับ วันนี้อาทิตย์นี้จะไม่มีมานะครับ จะเป็นวัวเก่า ค้างนัดจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ จะเป็นวัวเก่านะครับ ที่มาจากแม่สอด นะครับวัวใหม่จะไม่เข้าแล้วนะครับวัวที่มาจากแม่สอดจะไม่เข้าแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นวัวพื้นล่างนะครับ นี่นะครับ มาจากทางแม่ละเมาหรือว่าวัวทางตากนี่ครับ ชุดนี้เป็นวัว เล่นะครับ มีสิบตัวนะครับ นี่นะครับ วัวชุดนี้มีพ่อคุมฝูงอยู่นะครับ เป็น เล่นะครับ พ่อคุมฝูงอยู่นะครับ เจ้าของบอกว่าทับทุกตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่รับประกันนะครับ ทับทุกตัวนะครับ ยกเว้นคู่นางเล็กนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ รับประกันทับทุกตัวนะครับ เพราะว่าเรารู้ประวัตินะครับ ซื้อวัวยก ยกฝูงมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เจ้าของเอาลูกไว้นะครับ นี่ครับ ลูกเป็นเพศผู้นะครับ เอาไว้สี่ตัวนะครับ ส่วนถ้าเป็นลูกตัวเมียเขาจะให้มานะครับ นี่นะครับ เจ้าของขายยกฝูงนะครับ เนื่องจากเลี้ยงไม่ไหวนะครับ เลยเอาลูกไว้สี่ตัวนะครับวัวชุดนี้มีสิบตัวนะครับ นี่ครับ เป็นวัวสาวนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ เป็นวัวสาวครับ บอกไว้ตัวละยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้ามีสามสี่ตัวนะครับ นี่นะครับหนึ่งตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวที่สองนะครับ นี่ครับ ตัวที่สองครับสองหมื่นเก้าพันนะครับ นี่นะครับ ดูไม้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามตัวนี้ครับ นี่ นี่ก็เป็นวัวสาวนะครับ นี่ครับ สูงยาวเข่าดีมาก สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นเล่มั่นนะครับ นี่นี่เล่หัวโล้นธรรมชาติเลยนะครับ นี่นะครับ ทับมาแล้วนะครับ เป็นพ่อคุมฝูงทับไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับสามตัวนี้นะครับ นี่ตัวละยี่สิบเก้านะครับ นี่นี่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนในตัวขาวนี่ครับ นี่ครับ ตัวที่สี่เป็นตัวขาวนะครับ ตัวขาวหัวโล้นธรรมชาติเหมือนกันครับ ทับไว้แล้วเหมือนกันนะครับ เป็นวัวฝูงเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกัน นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวที่สี่เอ้ยตัวที่สามนะครับ นี่ครับ หงุดหงิดสักนิดนึงนะครับ เพิ่งมาลงรถหมาดๆเมื่อกี้เนี่ยครับ นี่นะครับ ตัวขาวนี่ครับ สี่ตัวครับ ตัวละสองหมื่นเก้าพันนะครับ นี่นะครับ เราจะเป็น เป็นวัวสาวนะครับนี่เป็นวัวสาวนี่ครับตัวนี้บอกไว้ ยี่สิบสี่ห้าร้อยนะครับนี่ครับ สองหมื่นสี่พันห้านะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ทับมาแล้วนะครับนี่ครับ นี่นะครับสองหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นคู่แม่ลูกนะครับเป็นลูกตัวเมียครับให้มาหนึ่งตัวนะครับเป็นลูกตัวเมียดำนะครับตัวนี้ครับลูกแรกนะครับ ลูกเขาไอ้ตัวดำครับเป็น แบงกัสนะครับนี่ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับแม่ลูกนะครับ นี่นะครับนี่ครับลูกตัวนี้นะครับลูกเป็น แบงกัสนะครับสามหมื่นพันห้าร้อยนะครับคู่นี้นะครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับส่วนนี้จะเป็นวัวสาวครับ ตัวนี้เป็นวัวสาวครับสิบห้าห้าร้อยนะครับตัวนี้นะครับเป็นวัวสาวนะครับสาวเล็กนะครับ แล้วแยกลูกมีสองตัวนะครับนี่นี่ตัวนี้นะครับนี่ นี่นะครับ แยกลูกนะครับ แยกลูกมีสองตัวนะครับตัวนี้ครับตัวละ สิบเก้านะครับตัวละสิบเก้าครับนี่ครับหัวโล้นธรรมชาติครับหัวโล้นธรรมชาติดีนะครับ นี่นะครับ วัวชุดนี้มาจากแม่ลำเมานะครับนี่ยกฝูงมาสิบตัวนะครับ ดูกันครับ ส่วนแม่สอดเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับวัวอาทิตย์ที่แล้วนะครับยังจะเหลือแม่ลูกครับ แม่ลูกยังมีอยู่นะครับ เรามาดูวัวที่มาวันนี้กันนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ก็ มาดูตัวจริงได้นะครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับส่วนที่อยู่ไกลก็ add ไลน์มาหาผมได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ดนะครับเราขายกันทุกวันนะครับนี่นี่ครับสวยครับวัวชุดนี้ครับสมบูรณ์ดีครับหัวโล้นหลายตัวครับหัวโล้นธรรมชาติ ท่านใดที่ชอบหัวโล้นธรรมชาติก็มาดูได้เลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันครับ เรามาดูกันเรามาดูกันที่คอกหลังนะครับเป็นวัวที่มาจากแม่สอด นัดที่แล้วนะครับนี่ครับเป็นแม่ลูกครับลูกเพศผู้นะครับคู่นี้ครับ สองหมื่นสี่พันนะครับนี่นี่ลูกเขาตัวนี้นะครับนี่ แม่เอาตัวนี้ครับ ครับ สองหมื่นสี่พันนะครับส่วนในคู่นี้ก็เป็นลูกตัวเมียนะครับ ลูกประมาณสี่ตัวแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะครับ ลูกเพศเมียนะครับนี่ครับสองหมื่น สองพันห้าร้อยนะครับคู่นี้นะครับนี่ครับลูกเพศเมียนะครับ เราจะมีเป็นบาร์มันหนึ่งคู่นะครับนี่ บาร์มันเขาดูที่หลังครับเนี่ยนี่เป็นลูกตัวผู้ครับสิบเก้าห้าร้อยนะครับลูกตัวผู้นี่นี่นี่ครับ หมื่นเก้าพันห้านะครับ เอฟ ซี ที่ชอบวัวไทยก็มาดูได้นะครับวัวเรายังมีอยู่นะครับ ส่วนในคู่นี้เป็นบาร์มันนะครับลูกตัวผู้นี่ครับ สมบูรณ์ดีครับติด ไทยใหญ่ติดบาร์มันนะครับคู่นี้สามหมื่นหนึ่งพันนะครับ ลูกเพศผู้นะครับ ลูกเพศผู้นะครับสามหมื่นหนึ่งพันนะครับราคาร้องไว้นะครับ รับเท่าไหร่ก็มาคุยกันหน้าคอกได้เลยครับ นี่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นลูกตัวเมียนะครับสิบเก้าห้าร้อยนะครับเป็นวัวไทยนะครับ เอาเรามาดูตัวนางกันก่อนนะครับนี่วัวสาวครับหมื่นหกครับตัวนี้ครับติดสะดือติดเชื้อดีครับสิบหกครับ หมื่นหกพันนะครับนี่ นี่นะครับหมื่นหกพันนะครับ เราสามารถมาดูกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบได้ทุกวันนะครับหรือ โทรมาหาก่อนโทรมาหาผมก่อนได้นะครับถ้าจะเข้ามาดูครับจะได้นัดเจอกันนะครับ นี่นะครับ วัว มาจากพม่าเราก็ยังมีเหลืออยู่นะครับนี่ครับจะเป็นแม่ลูกนะครับแต่ส่วนวัวเล็กเราจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะวัวยังข้ามไม่ได้นะครับ วัวเล็กต้องรออาทิตย์หน้านะครับพอดีสั่งพักพวกไปแล้วครับว่าจะเอามาให้สักชุดหนึ่งนะครับวัวเล็กต่ำหมื่นนะครับ อาทิตย์หน้าเรารอฟังดูคำตอบนะครับ อันนี้จะเป็นคู่แม่ลูกตัวเมียนะครับสองหมื่นกับห้าร้อยนะครับนี่นี่นี่ยืนคู่กันเลยครับนี่ครับ สองหมื่นกับห้าร้อยนะครับอันนี้จะเป็นลูกตัวผู้ครับสิบเก้าห้าร้อยนะครับนี่ ตัวนี้นะครับสิบเก้าห้าร้อยนะครับลูกตัวผู้นะครับ ลูกตัวผู้เล็กนะครับดูแม่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปหาลูกที่หลัง นี่นะครับคู่นี้ก็สองหมื่นสี่นะครับลูกตัวผู้นี่นะครับ คู่นี้ก็สองหมื่นสามห้าร้อยครับลูกเพศเมียนะครับลูกแรกนะครับ นี่ครับ ลูก นี่ครับลูกเขาตัวนี้ นี่ครับถ้าสนใจก็ แอดไลน์มาหาผมได้นะครับเดี๋ยวจับคู่ให้ดูครับแต่ตอนนี้ก็ดูเป็นภาพรวมไปก่อนนะครับถ้าสนใจคู่ไหนก็ทักมาหรือว่าแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอหาผมได้เลยนะครับนี่นะครับ มาดูกันที่หน้าคอกได้ครับมาคุยกันราคาหน้าคอกได้เลยครับ ราคาเราคุยกันได้ครับราคา ที่บอกไว้เป็นราคาแค่สมมุตินะครับลองไว้นะครับ ชอบเท่าไรรักเท่าไรต่อเลยครับ ครับสายพันธุ์ดีๆนะครับ ช่วงนี้เราก็จะเอาวัวพื้นล่างกันก่อนนะครับเพราะว่าวัว จากชายแดนยังมาไม่ค่อยได้นะครับเราก็จะเอาวัวจากพื้นล่างกันไปก่อนนะครับช่วงนี้นะครับ นี่นะครับนี่ครับนางสวยครับตัวนี้สิบหกนะครับ นี่ครับหมื่นหกพันนะครับน่าเอาไปทำแม่พันธุ์นะครับ เลี้ยงทำแม่พันธุ์ได้นะครับนี่นะครับ นี่เป็น มันลูกตัวผู้นะครับสามหมื่นหนึ่งพันนะครับชุดนี้นี่นะครับลูกเขานี่นี่นี่สวยครับ ราคาเราก็มาคุยต่อรองกันหน้าคอกได้เลยนะครับ สำหรับ สำหรับผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พอเท่านี้นะครับสวัสดีครับ